ให้เด็กมันดูที่ลีให้เด็กมันดูที่ว่าต้องของใหม่ต้องมาละสามสอง ก็สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่อง Skr Tv กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่คนเดิมเพิ่มเติมคือเอ่อน้องๆสองคนนะครับตอนนี้พี่ก็เป็นเวลาดึกนะพี่ขอโทษด้วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> ขอสักทีนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอเคครับพี่ก็ตลกเกมนี้เป็นเกมที่ตลกเหมือนกันนะเนี่ยเราสามารถตบหัวคนอื่นได้นะครับ ก็ขอก็ขอบคุณครับที่เข้ามาเอ่อเปิดคลิปกับพี่นะในเวลากลางดึกนะครับโอเคครับวันนี้พี่จะมาสุ่ม
Okay.
อ๋อไม่ใช่สุ่มแล้วสิจะมาเอ่อ รีไซเคิลนะครับอ่ามันเป็นของใหม่นะครับอ่าอีเวนต์ใหม่นะครับที่เขาเพิ่งเข้ามานะครับมันมีระยะเวลาเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวพี่ไปอ่านดีกว่านะครับระยะเวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยก็กดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับถ้าใครมาใหม่ก็กด subscribe ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันในคลิปกันเลย โอเคครับกระหน่ำรีไซเคิลนะครับโอเคนะฮะระยะเวลาตั้งแต่อ่าตั้งแต่สิบ สิบห้านะฮะก็คือบ่ายสามตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาอะไรเนี่ยไม่เข้าใจอืมแต่มันมาแล้วล่ะโอเคครับก็คือ ของมาใหม่ครับเราสามารถใช้ได้นะครับของพวกนี้จนถึงวันที่เก้านะครับพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ
Okay.
โอเคมันมาก่อนเวลาเออประมาณนั้นนั่นแหละโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะเอ่อรีไซเคิลทั้งหมดเลยนะครับรีไซเคิลให้หมดเปลือกไปเลยครับหมดตังไปเลยทีเดียวเชียว โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะยังไงนะโอเค ก็ถือว่าโอ้โหสวยอยู่นะครับปีกนะอยากได้ปีกนะครับแล้วก็หัวหัวอะไรหัวกระดูกอะสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมารีกันนะดูครับว่าพี่จะได้กันหรือเปล่านะครับโอเค เฮ้ยเฟอร์นิเจอร์ก็มาใหม่แล้วเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้รีวิวเลยเดี๋ยวรีวิวให้นะครับแล้วก็ร้านค้าด้วยครับเดี๋ยวรีวิวด้วยโอเคห้าโมงนะครับมาเจอกันนะโอเคครับได้เอ่อกางเกงใหม่อะกางเกงเทพนะครับ เอ่อมันน่าจะ มันมีเซ็ตของมันนะแต่มันยังไม่มีรองเท้านะครับเทพอะไรสักอย่างนะ โอเค ได้อะไรเนี่ย ปีศาจมือใหม่โอเคครับได้เสื้อมาครับปีศาจมือใหม่ครับ โอเครีไปครับมันลดราคาด้วยนะครับลดราคาเป็นจากห้าร้อยอะเหลือสองร้อยห้าสิบนะครับในเวลาเออเราไป รีไซเคิลสิบครั้งนะครับปกติจะหนึ่งหมื่นเนาะแล้วเหลือเอ้ยไม่ใช่ ปกติห้าพันนะครับเหลือสองพันนะสองพันห้าเออประมาณนั้นแหละโอเคครับ เรื่อยๆนะครับสิ่งไหนที่เป็นเพชรอะไรเราสามารถขายได้เราก็ขายไปครับเชื่อพี่เถอะอย่า
Okay.
อย่านะ ดูนะดูเพชรพี่ดีนะจาก สองพันหกร้อย นะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้มันเพิ่มขึ้นนะดูนะวิธีการเห็นไหมครับขายไป
Okay.
ขายไปครับอาจจะอาจจะดูเล็กๆน้อยๆนะครับแต่มันก็เยอะนะครับดูจำนวนนะครับ เห็นไหมครับ เกือบ สามพัน นะคิดดูดิ โอเค เห็นไหมครับเกือบ สามพัน อ่ะคิดดูเอาเองนะครับว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับสิ่งไหนที่เป็นเพชรเราก็พยายามขายขายไปนะครับก็พี่หาเพชรได้ง่ายพี่ไม่ซีเรียสไงก็เลยซื้อซื้อซื้อไปนะฮะก็ส่วนใครนะครับที่อยากจะเก็บแบบพี่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับโอเคได้เสื้อมาใหม่ครับสวยมากเลยครับชอบชอบนะครับเป็นเหมือนนักโทษอ่ะแต่มันเป็นชุดวิจัยอ่ะชุดวิจัยเอ่อคราบอะไรสักอย่างเหมือนกับ อ่าเขาเรียกอะไรวะเขาเรียกอะไรวะอืมประมาณแบบ เออช่างมันเถอะ <laughs> สารเคมีอ่ะเออสารเคมีโอเคโอเค มาต่อนะครับโอเคครับเหลือนี่โอเค เราต้องทำไปนะ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรเดี๋ยวพี่จะขาย ติ่งหูนะครับติ่งหูนั่นแหละ ขายได้ชิ้นละเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เราพยายามจะขายนะครับเพื่อเอาเพชรนะครับพยายามเก็บเพชรให้ได้มากที่สุดนะครับที่จะน้องๆที่ทำได้นะโอเคครับชิ้นนี้เป็นเพชรอีกแล้วนะครับเราสามารถขายได้นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูนะว่าจะมีสักกี่ชิ้นเท่าไหร่เหมือนกันครับ
Okay.
เพชรในคลิปนี้พี่ว่าน่าจะได้เกินสักพันห้านะครับได้กลับมานะรีไซเคิลมันก็ดีแบบนี้นะครับก็ไปรีไซเคิลกันได้นะครับพี่ไม่กักไม่อะไรอยู่แล้วพี่บอกทุกอย่างนะครับใครดูคลิปพี่จบอ่ะพี่บอกหมดเออส่วนมากจะไม่ดูไม่ค่อยจบกัน
Okay.
<laughs> พี่เข้าใจแหละเออบางครั้งก็มันน่าเบื่อเออประมาณนั้นนะครับเกมนี้ พยายามเอาแทรกเกมต่างๆไป โอเคครับได้เมื่อกี้ได้เป็นเพชรมาอีกแล้วเห็นเปล่า พยายามรีไซเคิลในเยอะๆนะครับพยายามเก็บของแล้วก็เก็บตังค์ในคราวเดียวกันนะครับมันจะได้ดูโอ้โหเราได้ของเยอะนะฮะเออประมาณนั้นนะครับ
Okay.
พี่ก็ชอบทำให้น้องๆดูอะไรเงี้ยอืม อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe พี่ด้วยนะครับโอเค ไม่รู้ว่าจะได้อะไรของซ้ำหรือเปล่านะครับโอเคครับจัดไปลูก โอเค โอเคครับไปไปต่อไปต่อครับยาวๆครับยาวๆกันไปครับยาวๆกันไปครับโอเค เหลืออีกเท่าไหร่วะเนี่ยโอเคเหลือเหลือเหลือสองดาวนะครับสองดาวสองดาวก็ทีละสิบไปเลยโอเคง่ายๆจัดไปลูก นี่โอเคครับได้ปีกมาครับปีกเทวดาน่าจะเป็นเซตเมื่อกี้นะเออที่อะไรกางเกงเทพอะไรประมาณนั้นนะก็ได้อยู่นะ พี่ว่ามันโอเคนะมันโหลดช้าแปลกๆฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะพอดึกๆอะ ตลอดเลยแต่เกมเนี่ยเอาของเข้ามาเยอะ เยอะเกินอะเออประมาณนั้นอะ บางครั้งน้องอาจจะเข้าไม่ได้นะบางบางครั้งเพราะว่าหนึ่งพื้นที่เต็มสองเครื่องอาจจะแล็กนะฮะแล้วก็กดออกเข้าใหม่นะครับมันจะได้นะครับน้องๆ ก็อย่าลืมไปทำตามนะโอ้โหตอนนี้ตังตังเหลือ ห้าพัน เดี๋ยวเพชรแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย สามพันสามร้อยยี่สิบหก นะครับโอเคมากันต่อนะฮะ จัดไป ไม่เป็นไรครับเรื่องตังเดี๋ยวเราค่อยขายนะทีเดียวนั่นทรงผมก็เป็นเพชรอีกแล้วอะ น่าจะรีให้น้องดูแล้วเดี๋ยว โอเคได้มาอีกแล้ว ได้สี่ดาวซ้ำซะเหลือเกินไม่ได้ของใหม่เลยนี่สวยอยู่นะโอเค ตัวสามเดี๋ยวค่อยเราเราค่อยไปลองใส่กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเค ก่อนอื่นเลยหนึ่งดาวเราได้ครบแล้วสามดาวเราเกือบได้ครบแล้วสี่ดาวเราขาดอยู่หนึ่งสอง สามสี่นะครับสี่ชิ้นเหมือนเดิมครับเอ่อไอ้ลำโพงอีกอันนึงอะเอายากมากเลยพี่ไม่ค่อยเห็นใครใส่กันนะ โอเค จัดไปอีกหนึ่งดอกครับของของเดิมนะ ขายได้ประมาณอยู่ สี่พัน นะครับ สี่พัน เหรียญนะโอเคขายได้อยู่คือรวยเลยอะ เดี๋ยวไปหาวิไปหาตังก่อนเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับ จากห้าร้อยนะดูดีๆนะเดี๋ยวพี่ทำเป็นมูลค่าเพิ่มนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับเราได้กำไรอยู่แล้วเพราะมันสองร้อยห้าสิบไงเราคำนวณดูนะ ขายได้บางชิ้นก็ขายได้เป็นเป็นพันอะสองดาวอะ โอเคต่อเมื่อกี้ขายได้สี่ร้อย <laughs> โอเคโอเคต่อต่อ นี่หมวกนี้ก็น่าจะได้ได้เยอะอยู่เจ็ดร้อยเห็นไหมครับ ได้กำไรมาเห็นๆนะครับไม่ได้ขาดขาดเกินนะครับไม่ได้ขาดขาดทุนอะไรเลยนะฮะก็ ตีสี่ชิ้นก็คือสี่ร้อยนะครับโอเค แล้วก็รีไซเคิลสองร้อยห้าสิบเออมันปาไปหกร้อยห้าสิบแล้ว <laughs> โอเคโอเคเท่ากับไม่เสียอะไรหรอกโอเคจัดไปจัดไป ขายครับขายครับเป็นเพชรขายหมดครับไม่ต้องกลัวครับขายหมดครับ <laughs> จังหวะนี้เราจะเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับเราเพชรมันสำคัญมากครับเกมนี้หายากนะ โอเคขายที่เหลือขาย ขายทอดตลาดไปโอเค โอเคสามชิ้นก็ขายไปห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็พันหนึ่งเห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้ตังมาสามพันสามนะครับจากเท่าไหร่จากจากห้าร้อยหรือเปล่าเออจากห้าร้อย โอเคพันหนึ่งรีได้ทีหนึ่งโอเค ได้ดีครับส่วน ห้าดาวครับรีฟรีครับไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่เสียตังค์นะทุกคนก็รีกันได้เลย จัดไปให้เด็กมันดูที่รีให้เด็กมันดูที่ว่าต้องของใหม่ต้องมาละสามสองหนึ่งนี่ โอเคเข้าใจ โอเคผมเข้าใจดีครับขายไปโอเค เก็บไว้นะครับเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ดีกว่านะครับไว้เออ ทำคลิปหน้าอีก <laughs> เก็บไว้รีอีกนะเก็บไว้รีอีกนะข้างหน้านะโอเคครับ ก็ถือว่าสีแดงก็ยังไม่ได้อะไรนะหัวสิงโตอะไรก็ไม่เคยได้เลยหัวหมียังไม่ได้เลยคิดดูดิ โอเคครับ ก็น้องเขาก็ตามมาโหมีตังค์ด้วยตังตังขอบคุณครับสำหรับน้องเจมส์แน่เลยอ่ะ น้องเจมส์น้องเจมส์โอเคโอเคเดี๋ยวตังก่อนตังก่อนโอเคครับ เฮ้ยการกดอันนี้พี่ก็ขี้เกียจกดนะพี่กดสักประมาณช่องเดียวก็พอแล้ว โอเคช่องเดียวโอเคครับ ก็จะพอแล้วไม่เอาอะไรแล้วโอเคครับเพราะว่าโฆษณามันไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> พี่ใช้โฆษณาไปหมดแล้วโอเคครับ เป็นการคูณตังค์นะครับโฆษณานะเออ ถือว่าดีอยู่นี่เดี๋ยวพี่จะใส่ชุดให้ดูแล้วโอ้โหโคตรเท่เลยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสี ส่วนเสื้อนี้ก็พี่ว่าโอ้โหจ้าบอยู่อะ โคตรจ้าบเลยแล้วก็หัวใหม่นะครับเป็นแบบ อะไรเทวดาน้อยตัวน้อยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็โอ้โหใส่สีเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็กางเกงนะกางเกงเทพนะครับ มันก็จ้าบดีนะพี่ว่านะมันจ้าบดีนะทุกคนต้องไปรีแล้วนะครับเพื่อไม่ให้ตกเทรนกับเพื่อนเขานะโอเคครับ โอเคเห็นไหมสวยมากเลยเหมือนเออตะกอนจากเอ่อ สารเคมีนะครับมาติดที่นิ้วมืออะไรประมาณนั้นนะฮะเวลาใครมาโดนตัวเนี่ยโอ้ก็ชอบ โอ้กระโดนสารเคมีแล้วเหรออ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะ โอเคก็สวยอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคพี่ชอบเลยล่ะเออแบบชอบเลยสามดาวสวยมากครับ อันนี้ปีกนะปีกน้อยๆนะครับน้อยๆนะ นี่ถ้ามีรองเท้าด้วยนะก็ถือว่าเป็นเซตใหญ่เลยนะครับแต่รองเท้าไม่มีอ่ะเออพี่ได้ครบไปแล้วสามดาวเอ้ยหนึ่งดาวเมื่อกี้รองเท้ามันไม่มีไม่มีให้นะครับเซตนี้เสียดายมากเลยมัน นึกว่ามันจะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วก็มีก้อนเมฆออกมานะ คิดดูดิมันจะสวยขนาดไหนถ้ามีก้อนเมฆออกมานะโอเค ถือว่าสวยหล่อนะครับโอเคไปทำกันนะ โอเคครับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับและก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะครับอยากได้หัว หัวของน้องฝั่งซ้ายมากเลยครับเท่มาก นะครับโอเคกดไลค์คอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าอยากให้พี่ทำอะไรเกมอะไรต่อนะครับโอเคครับพี่จะพยายามแทรกเกมต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้น้องๆเบื่อนะให้มันหลากหลายนะครับ ตอนเย็นนะครับจะ stream ทุกเอ่อหนึ่งทุ่มนะครับเดี๋ยว stream ขึ้น donate ขึ้นจอแล้วนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกด subscribe กดไลค์พี่ด้วยเนาะโอเค